สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับผม เย่สำหรับวันนี้นะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับครูมวลจะมาชี้เป้านะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆชาว Star Wars ทั้งหลายนะครับ เพราะว่าวันนี้ครูมวล ไปเจอนะครับงาน Star Wars เก่าๆนะครับผมแต่ว่าสภาพดีแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับ ที่ห้างพันทิพย์งามวงวานชั้นหกนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครสนใจนะครับแวะมาที่นี่นะครับสำหรับชาว Star Wars นะคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ วันนี้ครูมวลมาชี้เป้าให้ว่ามีร้านไหนยังไงบ้างแล้วก็มีตัวอะไรราคาประมาณไหนได้บ้างนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเดินยิ่งเดินยิ่งเจอ ยิ่งเดินยิ่งเจอก็เลยแบบเฮ้ย เอาซะหน่อยเผื่อเพื่อนๆพี่ๆนะครับชาว Star Wars อาจจะตามไล่ล่างานลักษณะเก่าๆแบบนี้ อ่ะมาเริ่มกันเลยครับเพื่อนๆครับเริ่มจากตู้นี้ก่อนเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนกับเป็นฝานะครับเป็นงานฝาใช่ไหมครับผมเองไม่ได้รู้ detail รายละเอียดอะไรของ Star Wars นะแต่เพียงแค่ว่าผมเห็นงาน Star Wars มันเยอะมาก แล้วก็ราคาดีๆด้วยนะครับเนี่ยเหมือนเจ้าหุ่นอะไรนะเนี่ยไอหุ่นเนี่ย นะครับด้านในเนี่ยมันจะมีตัว fig เต็มเลย นี่เห็นไหมครับ สิบเจ็ด ตัวนะครับผม เอ้ผมจำราคาไม่ได้ว่ะแต่มันไม่แพงมากหรอกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันมาเป็นชุดนี้เลยนะแล้วก็จะมีพวกงานเก่าๆเพียบเลยครับที่ ที่ผมไปถ่ายมากล้องอาจจะแพนเวียนเวียนหัวนิดนึงนะเพื่อนๆนะต้องขอโทษตรงนี้ด้วยนะครับ นะครับนี่นี่อย่างตัวนี้เนี่ย ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับเป็นเจ้าหญิงอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าแพ็คเหลืองแล้วแต่ว่าสภาพสภาพดีมากๆนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็นี่ครับผม เพื่อนๆลองดูเนาะนะครับผมที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะคือผมเองก็ เออของ Star Wars ที่ห้างนี้เยอะมากแล้วก็หลายหลายชิ้นเป็นมือหนึ่งเนี่ยเหมือนเป็นยานอะไรสักอย่างของ โอบิวันใช่ไหมนะครับนี่ตัวนี้เพื่อนๆทีเด็ดครับ Darth Vader นะครับตัวนี้น่าจะอยู่ในสเกลประมาณ สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับแล้วอาจจะโตกว่านิดนึงนะครับมาพร้อมฐานไดโอนะเพื่อนๆนะแต่เหมือนกับว่าจะขยับไม่ค่อยได้นะครับแต่สวยมาก ท่าเท่มากนะครับแล้วก็นี่เลยครับ งานเก่าจัดนะครับปีลึกนะฮะแต่ราคาดูดิเห็นไหมครับราคาโอเคนะสำหรับแฟน Star Wars ที่หางานเก่าๆผมมองว่าเขาน่าจะสู้ราคากันได้อยู่แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบงานทั่วๆไปเนาะของ ตามตู้แล้วก็นี่เลยครับนี่หุ่นเจออีกแล้ว แล้วก็มีพวกหนังสือนะครับมีอะไรแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันนะครับว่า มันอะไรยังไงบ้างนี่คาโรเลนนะครับหกร้อยนะครับเหมือนเป็นงานจับฉลากหรือเปล่า เนี่ยที่ร้านนี้เพื่อนๆจะเยอะมากนะครับ ร้านเนี้ยนะครับจะเยอะมากนะครับจะอยู่ตรงเนี้ยจะอยู่มุมๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับเพียบเพียบ นี่เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ว่าจะเป็นแฟน Star Wars ก็น่าจะชอบแหละแต่ผมไม่ได้เป็นแฟนไง แต่ราคาดีนะครับแล้วก็มันจะมีในตู้เพื่อนๆมันจะแอบมีซ่อนมีอะไรเยอะมากนะ ต้องมาลองดูครับสำหรับแฟน Star Wars เนาะ นะครับผม แต่ผมย้ำว่าราคาผมว่าโอเคนะราคาจับต้องได้มากๆนะครับเหมือนตัวเนี้ย อะไรนะอ่า Black Series ใช่ไหมนะครับแต่เป็นตัว สามจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ เนี่ยอย่างน้องเลเนี่ยนะครับสามร้อยห้าสิบเนี่ยเฮ้ยผมว่าราคาดีนะ แต่ผมไม่รู้เป็นมืออะไรนะแล้วก็นี่ยานเพียบเลยนะครับเนี่ยยานเพียบเลย ผมไม่รู้จักสักลำว่าชื่ออะไรนะครับต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ <laughs> นะครับคือของมีเยอะมากเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในในร้านนะเพราะว่าของเขาเยอะจริงๆเพื่อนๆนะครับที่เกี่ยวกับ Star Wars นะครับ อันนี้ก็นี่ยาน ยานลำนี้เท่มากนะผมจำชื่อไม่ได้ว่าเป็นยานของใครอะไรยังไงนะแต่มันเฟี้ยวมากเห็นมาตั้งเป็นเด็กละ นะครับแล้วก็นี่งานแม็กฟาเรนเนี่ยร้านนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยชื่อร้านเนี่ยเพื่อนลองลองเข้ามาดูเนี่ยอันนี้ชี้เป้านะครับสำหรับแฟนๆ Star Wars งานเก่าๆเนาะ พวกงานวินเทจเก่าๆนะครับใครสนใจหาแล้วก็ราคาดีๆก็มาที่นี่ได้เลยครับไม่ผิดหวังครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยโอ้โหห้าร้อยสภาพงานดีมากเหมือนจะเป็นมือหนึ่งด้วยนะ นะครับสภาพดีมากๆเดี๋ยวเพื่อนลองดูนะครับ ใครว่างนะครับก็ลองเข้ามาดูครับที่พันทิพย์งามวงวานนะครับสำหรับใครอยู่แถวนนทบุรีอยู่แถว ดอนเมืองก็สามารถมาได้นะครับเนี่ย รวมถึงพ่อค้าด้วยนะครับแต่ว่าพ่อค้าอาจจะรับมาถูกกว่านี้ก็ได้นี่งานแพ็ควินเทจเก่าๆเพื่อนๆเป็นถุงเลยดูดิแล้วก็นี่มีงานกงงานกล่องอีกเพียบเนี่ยร้านเนี้ยเขาเยอะจริงๆนะครับใครที่สนใจงาน Star Wars ลองมาครับลองมาที่นี่นะครับผมอาจจะแพนกล้องเร็วนะก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมเองก็เกรงใจเจ้าของร้านเขา นะครับ อันนี้คือเอามาฝากสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาวก Star Wars เลยนะครับนี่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 เนี่ยอย่างตัวเนี้ยตัวละหนึ่งร้อยเพื่อนๆเหมือนมันสภาพแพ็คดีมากผมไม่ชัวร์ว่าเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าสภาพมันดีจริงๆด้านในเนี้ยที่ซ้อนๆกันอยู่เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับมีไอ้ พวก Red Guard เขาเรียกว่า Red Guard ไหมไอ้ตัวแดงๆแล้วก็ไอ้พวกหุ่นอะไรเนี้ยแล้วมีด้านในอีกนะที่มันเนี่ยเพื่อนๆมันมีด้านในที่ซ้อนเข้าไปอีกแต่ผมถ่ายเข้าไปไม่ได้เนี่ยเห็นไหมครับมันมีซ้อนเข้าไปอีกแล้วก็ราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เชิญชวนเนาะใครสนใจงาน Star Wars ลองมาที่ร้านนี้ครับเนี่ยร้านนี้เขามีขนมขายด้วยนะครับ <laughs> ร้านพี่ผู้หญิงนะครับนี่ร้านนี้เลยนะครับ แวบกลับมาอีกร้านหนึ่งครับร้านนี้เนี่ยวันนี้โชคดีมากที่มาถ่ายแล้วลุงแกเปิดร้านปกติลุงแกเปิดร้านช้ามาก แต่วันนี้โชคดีครับเหมือนจะรู้ว่าผมจะมาถ่าย เนี่ยร้านนี้แล้วยิ่งร้านนี้เพื่อนๆเขาลดราคาถูกมากจากจากตู้เนี่ยก็ถูกอยู่แล้วนะครับยังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับนี่เห็นไหมครับของมากมาย เนี่ยอย่างเจ้าหุ่น อาร์ ทู ดี ทู ป่ะเออกับไอหุ่นที่มันกลมๆยิ่งๆได้นะครับมันเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยเนาะ นี่ตู้เนี้ยทีเด็ดเพื่อนๆเพราะว่าอะไหล่เต็มเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นยานไหม จะมียานมีปืนงานของ Star Wars นะครับที่เป็นรูปแบบอะไหล่เยอะมาก เนี่ยเพียบเลยแล้วลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนี่เห็นไหมครับจะมียานมีปืน อ่าลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และร้านนี้เขาสามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้ด้วยถ้าของใครยังเหลือนะแวะเข้ามาได้เลยครับสำหรับร้านนี้นะครับคนละครึ่งยังใช้ได้ด้วยนะ นะครับนี่นี่นี่เนี่ยอันนี้ไอหุ่นไอเนี้ยไอหุ่นที่มันกำลังเดินเดินอยู่เนี่ยผมเห็นในในเนี้ยมีเยอะมากนะครับมีหลายตัวมีทั้งของใหม่อะไรด้วยนะลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ work มากๆนี่นะครับนี่โหผม เตะตามากกับชิริวตัวนี้นะครับผมไม่รู้เป็นงานอะไรแต่ผมชอบ <laughs> เนี่ยนะครับเนี่ยจะมีงาน Star Wars เยอะมากนะครับแต่เป็นงานปีลึกนะเป็นงานปีเก่านิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจรูปแบบงานเก่าๆเนาะแล้วก็นี่เลยไคโลเลนนะครับมาพร้อมฐานไดโอ ไอตัวนี้ใหญ่นะเพื่อนๆนะสเกลน่าจะประมาณหนึ่งต่อสิบสอง แต่น่าจะขยับไม่ค่อยได้นะครับน่าจะเป็นรูปแบบงานแบบ statue มากกว่าเนี่ยแต่ detail สวยมากๆเพื่อนๆไคโลเลนนะครับมาพร้อม diorama นะครับเฟี้ยวไอตัวนี้เฟี้ยวเก้าร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ใครตามหานี่มาจัดกันได้เลยนะครับร้านลุงเจ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นอีกร้านหนึ่งนั่นก็นี่ครับดาร์คเวเดอร์โอ้โหเฟี้ยวเหลือเกิน นี่นะครับร้านเนี้ยที่จะจะติดกับ มีงานอุลตร้าแมนเยอะๆนะครับนี่โบบา นะครับมีมีโบบาเฟตด้วยนะครับเป็น เอส ดี น่ารัก จุบุจุบุนะครับแล้วรู้สึกว่าร้านนี้เขาจะมีแบบนี้เพื่อนๆไอ้ที่ว่ามันจะเป็นงานอันเล็กๆอ่ะผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกันหรอกนะครับ จะเป็นแผงๆยาวๆนี่นาฬิกาดาร์คเวเดอร์ป่าดาร์ค พร้อมโยดาน่ารักขยักขยักหน้ายึกยักยึกยักแล้วก็ตัวนี้เลยครับ ไอ้ตัวนี้ผมผมเล็งไม่อยู่เหมือนกันนะนะครับเนี่ยผมแต่ผมไม่รู้งานอะไรแต่มันสวยดีนะครับราคาก็ถูกหนึ่งร้อยห้าสิบของใหม่ กรุบกริบเลยนะครับกรุบกริบเลย นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่บอกเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้คืองานอะไรแต่ว่ามันเยอะมากสำหรับเพื่อนที่ตามหางานลักษณะแบบนี้นะคุณมาที่เนี่ยคุณได้ครบเลยแล้วก็แพ็คละห้าร้อยมั้ง ต้องแอบบอกเพื่อนๆอย่างนี้ว่าเรายังสามารถต่อพี่ก็ได้อีกด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ถูกอยู่แล้วแหละแต่เราก็เนาะตามภาษา <laughs> นิดนึง นะครับเนี่ยอีกเพียบเลยนะครับมันอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะเพื่อนนะเพราะว่ามันมันแผนกล้องเร็วต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็นี่เลยครับไคโลเลนหัวที่เราใส่ได้จริงๆอ่ะนะครับ ผมจำราคาไม่ได้แต่มันหลักพันนะครับสวยดีแล้วก็นี่นอกเรื่องนิดนึง <laughs> เป็นงาน soft สัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนเฮ้ยแต่มันสวยเพื่อนๆไอตัวเหลืองๆอ่ะสองร้อยเองอ่ะนะครับแต่สวย นี่ครับจะมีแบบนี้อีกเพียบเลยนะเพื่อนๆก็ลองมาดูได้นะครับที่พันทิพย์งามวงวานชั้นหก นะครับผมที่โซนของเล่นโอเคสำหรับวันนี้ครูมวลก็ มาชี้เป้าประมาณนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ครับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วมารอดูกันว่าในครั้งหน้าครูมวลจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรจะพาเพื่อนๆมาซื้อของอะไรจะเอามีอะไรมาป้ายยังเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย